สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้มาพบกับครูเต้ยในรายวิชาภาษาไทย สำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับอักษรควบ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่นักเรียนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก หรือว่าอาจจะยังไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน วันนี้ครูจึงนำมาฝาก แล้วก็จะพานักเรียนไปทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ขึ้นมาให้พร้อมนะครับ เมื่อนักเรียนเตรียมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 184 นะครับ เมื่อนักเรียนเปิดไปที่หน้า 184 นักเรียนก็จะปรากฏองค์ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่แฝงอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่าเด็กๆรู้หรือไม่ เอ๊ะ แล้วนักเรียนรู้หรือไม่ รู้อะไรล่ะครู นี่แหละครับ เรื่องที่เราจะเรียนนั่นก็คือเรื่องอักษรควบนั่นเองครับ อักษรควบคืออะไร ก็คือการนำอักษร หรือว่าการนำพยัญชนะต้น 2 ตัวมาสร้างประกอบเป็นคำ หรือว่าพูดง่ายๆ คือการนำพยัญชนะต้น 2 ตัวมาสร้างเป็นคำหนึ่งคำนะครับ การสร้างคำหนึ่งคำ โดยการนำพยัญชนะต้น 2 ตัวมาสร้าง โดยทั่วไปเราก็จะเจอกับคำที่มีพยัญชนะต้นแค่ตัวเดียวใช่ไหม แต่นี่คือพิเศษคือเรามีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะครับนำมาสร้าง และมีการอ่านออกเสียงของคำที่แตกต่างกัน โดยสามารถอ่านออกเสียงได้ 3 รูปแบบนะครับ มีอะไรบ้าง อักษรควบที่อ่านออกเสียงได้ 3 รูปแบบ คือ 1. อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น 2 ตัวพร้อมกันเลย เช่นคำว่าอะไร เช่นคำว่า ปลา เห็นไหม คำว่าปลา มีตัวอะไรบ้าง ปอปลากับลอลิงนั่นเองครับ เราก็จะอ่านออกเสียงปอปลากับลอลิงพร้อมกัน เราไม่ได้อ่านออกเสียงปอปลาตัวเดียว หรือว่าลอลิงแค่ตัวเดียว เห็นไหมอ่านออกเสียงพร้อมกันได้เลยนะครับ 2 คืออ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก พยัญชนะต้นตัวแรก เช่นคำว่าอะไร คำว่าจริง คำว่าจริง เวลาเราอ่านออกเสียงไปปั๊บ เราจะอ่านออกเสียงแค่ตัวแรก เราไม่ได้อ่านออกเสียงตัวที่สอง คำว่าจริงประกอบไปด้วย จอจานรอเรือสระอิงองูใช่ไหม เราอ่านออกเสียงเป็นจริง เราไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นจะริงใช่ไหมลูก หรือว่าจริง เราไม่ได้อ่านออกเสียงแบบนี้นะครับ ให้อ่านออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็นการอ่านลักษณะที่ 3 ก็คืออ่านออกเสียงทอทหารกับรอเรือให้เป็นซอโซ่ เมื่อคำคำนั้นเขียนด้วยทอทหารกับรอเรือนะครับ ติดกันโดยเป็นพยัญชนะต้นเนาะ ให้อ่านออกเสียงคำนั้นเป็นซอโซ่ ให้ใช้เป็นซอโซ่แทนนะ ให้อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่แทนทอทหารรอเรือ เช่นคำว่าอะไร เช่นคำว่าทรายไงลูก คำว่าทราย เราออกเสียงทอทหารรอเรือเป็นซอโซ่ เราไม่ได้อ่านออกเสียงว่าทรายหรือว่าทะรายหรือว่าทรายอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ เราอ่านออกเสียงว่าทราย เห็นไหม อันนี้คือลักษณะการอ่าน ทีนี้ครูจะพานักเรียนไปฝึกอ่านคำที่ออกเสียง เขาเรียกว่าออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนะครับ ว่ามันจะอ่านแบบไหนบ้าง มีคำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมๆ กันเลยนะครับเนาะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 185 นะครับ หน้าถัดไปเลยนะครับ นักเรียนก็จะปรากฏเป็นคำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะครับ คำในชีวิตประจำวัน แน่นอนครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยพูด แต่นักเรียนอาจจะไม่เคยรู้จักว่า เอ้ย มันเป็นอักษรควบนะ มันมีพยัญชนะต้นสองตัวนะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านไปพร้อมๆ กันครับ คำแรก อ่านไปพร้อมๆ กันกับครูนะ คำว่าเพราะ อ่านว่า พอรออ เพราะ สะกดไปพร้อมๆ กันกับครูได้เลยเนาะ พอรออ เพราะ คำที่สอง ปรโอดอ โปรด ปรโอดอ โปรด คำที่สาม ครโอบอ ครบ ครโอบอ ครบ คำที่สี่ กรอบอกรอบ กรอบอกรอบ คำที่ห้า ปรเออ เปรอ เปรอไม้เอก เปรอ เปรอไม้โท เปร่อ เปรอไม้ตรี เปรอ เปรอไม้จัตวา เปรอ เห็นไหม เป็นไม้จัตวานะ จัตวาก็คือไม้เลขบวกนั่นแหละนะครับ ลองฝึกอ่านนะครับ อาจจะยากหน่อย ก็ลองฝึกอ่านตามครูนะครับ ต่อไปคำว่าเพลง พอลอเองอ เพลง พอลอเองอ เพลง ต่อไปครับ ปลอแอกอ แปลก ปลอแอกอแปลก ต่อไปคำว่า คลื่น คลออือนอคลืน คลืนไม้เอกคลื่น คลออือนอคลืน คลืนไม้เอกคลื่น ต่อไปคำว่า กล้า กลออากลา กลาไม้เอกกลา กลาไม้โทกล้า กลออากลา กลาไม้เอกกลา กลาไม้โทกล้า ต่อไปคำว่า แปลบ แปลบ ปลอแอบอแปลบ แปลบไม้เอกแปลบ แปลบไม้โทแปลบ แปลบไม้ตรีแปลบ เห็นไหม ต่อไปคำว่า ไกว กวอไอไกว กวอไอไกว ต่อไปคำว่า ขวา ขอวออาขวา ขอวออาขวา ต่อไปคำว่า ขวาง ขอวออางอขวาง ขอวออางอขวาง ต่อไปคำว่า ความ คอวออามอความ คอวออามอความ ต่อไปคำว่า ควัน คอวออะนอควัน คอวออะนอควัน เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ต่อไปเป็นคำที่ยาวมากขึ้นนะครับ ลองฝึกอ่านเนาะ ไม่ต้องไปสะกดละ ทีนี้เราฝึกอ่านเลย ฝึกอ่านไปพร้อมกันกับครูเลยนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เห็นไหม สังเกตเห็นไหม เราอ่านออกเสียงพอพานกับรอเรือพร้อมกัน เห็นไหม ตัวสีฟ้าเนี่ยคือคำควบนะ พยัญชนะควบนะครับ ปรบมือ ปรบมือ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ นี่เป็นขนมที่นักเรียนอาจจะชอบกินก็ได้นะครับ ข้าวเกรียบกุ้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ต่อไปของขวัญ ของขวัญ ต่อไป ปลอดภัย ปลอดภัย ต่อไป ความใกล้ชิด ความใกล้ชิด ต่อไป พร้อมเพรียงกัน พร้อมเพรียงกัน ต่อไปครับ ครองแครงกรอบ ครองแครงกรอบ อันนี้เป็นชื่อของขนมนะครับ รักใคร่กลมเกลียว รักใคร่กลมเกลียว อันนี้อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันควบหลายควบมากเลย นะ ให้นักเรียนกลับไปฝึกอ่านนะครับ ฝึกทบทวนตัวเองบ่อยๆ นักเรียนก็จะชำนาญนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ครูนำมาฝากนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านเนาะ เพราะโปรด ครบ กรอบ เปรอ เพลง แปลก คลื่น กล้า แปลบ ไกว ขวา ขวาง ความ ควัน พรุ่งนี้ ปรบมือ ข้าวเกรียบ ของขวัญ ปลอดภัย ความใกล้ชิด พร้อมเพรียงกัน ครองแครงกรอบ รักใคร่กลมเกลียวนะครับ ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกอ่านบ่อยๆ นักเรียนก็จะเก่งภาษาไทย โอเคนะครับ วันนี้ไม่มีการบ้าน แต่ให้นักเรียนกลับไปฝึกอ่าน อ่านบ่อยๆ ก็จะชำนาญ สู้ๆ นะครับ นักเรียนชั้น ป.1 ของครู แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ